สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของพี่ต่ายทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ค่ะ ใครเป็นเหมือนกันบ้างว่าด้วยความที่อากาศมันร้อนมากๆทุกคน แล้วเราจะมีอาการแสบผิวระคายเคืองผิว ผิวหน้ามีผดผื่นเล็กๆๆๆๆขึ้นตามผิวนะคะ นี่เลยพี่ต่ายจะเป็นอาการแบบนั้นเลย เพราะด้วยความที่อากาศมันร้อนมากทุกคน เราจะรู้สึกว่าเวลาเราเจอแดดอะ ผิวหน้าเรามันจะระคายเคือง มันจะแสบผิว แล้วมันจะมีผดผื่นเล็กๆ วันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนเนี่ยมาพอกหน้าด้วยผงสมุนไพรพอกหน้านะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นผงสมุนไพรที่ปลอดภัย ไม่มีเคมีนะคะ แล้วก็ผงสมุนไพรตัวนี้ก็คือจะมีตั้งแต่ธนาคารมีไพล มีกาวเครือ มีดินสอพอง มีขมิ้นชันด้วย แล้วก็สมุนไพรอื่นๆนะคะ พี่ต่ายก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็จะเพิ่มเติมตัวที่เป็นผงว่านนางคำด้วยนะคะ ซึ่งผงว่านนางคำเนี่ยเด่นๆเลยเขาช่วยในเรื่องของพวกผดผื่นลดผดผื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็จะใช้ผงสมุนไพรเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำย่านางใบเตย ซึ่งน้ำย่านางใบเตยเนี่ยเขาจะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการแสบร้อน ลดการอักเสบของผิว แล้วก็ลดผดผื่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะทุกคน เราก็นำส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ามาคนให้เข้าเข้ากันเลยนะคะ แล้วเวลาที่เราใช้เนาะ กะปริมาณอย่างละเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปพอกให้ทั่วใบหน้าเลย พอกนะ ไม่ได้ขัดผิวนะ พอกให้ทั่วใบหน้าทิ้งไว้สักสิบหรือสิบห้านาที แล้วค่อยไปทำการล้างผิวหน้าออกได้เลยค่ะ สูตรนี้เราสามารถใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้เลยนะ ใช้สูตรนี้พอกผิวหน้าเป็นประจำนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของลดอาการผดผื่นเล็กๆตามผิวหน้าของเรานะคะ หรือแม้แต่คนที่เป็นสิวเป็นฝ้า ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยทุกคน และสมุนไพรตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เนี่ย อันนี้คือเป็นซองที่อยู่ข้างใน คือใช้ได้นานมาก ราคาดีมาก ถุงละ ห้าสิบเก้า บาท ใช้โคตรดีนะคะ เป็นสิวเป็นฝ้าสามารถใช้ได้เลย แล้วก็ตัวที่เป็นสเปรย์ย่านางใบเตยเนี่ย เราสามารถพก ออกไปข้างนอกได้เลย เวลาที่เจออากาศร้อนๆ เราแสบๆผิวเนี่ย แสบๆผิวนะคะ ฉีดให้ทั่วผิวหน้าได้เลย ทุกคนจะเย็นสบาย ลดอาการระคายเคือง ลดอาการแสบแดงของผิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดผดผื่นด้วยที่สำคัญ กลิ่นหอมมาก ราคาดีมาก ห้าสิบ บาท อ่ะ คลิปนี้พี่ต่ายไปแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันเนาะ เป็นสูตรธรรมชาติที่เราสามารถทำได้เองที่บ้านง่ายๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจกสูตร อื่นๆ อ่า รอติดตาม <laughs> รอติดตามได้เลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ